สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทดลองปืนของตัวทหารวิศวกรนะครับ ปืนชั้น1และชั้น2แล้วก็ป้อมปืนนะครับ ว่าอานุภาพมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเข้ากันเลยครับ ก็ ต้องใช้โหมดนี้ครับ เพราะว่าถ้าใช้โหมด เป็นโหมดออนไลน์มันจะไม่ค่อยได้ผลนะครับ เอาละ ผมขอเป็นพระเอก แล้วกัน นะครับเดี๋ยวเริ่มเลยครับเริ่มปึ๊บ ก็ต้องเป็นการแนะนำแบบนี้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็น ไปแคสในสนามรบจริงๆ เราจะไม่มีเวลาพูด ไม่มีเวลาแนะนำอะไรทั้งสิ้น คือวาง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 แล้วต้องปล่อยปล่อยแล้วก็ต้องวิ่งวิ่งไป ไม่คุณก็โดนฆ่าครับ ตัวทหารวิศวกรนี่ถ้าคนที่เล่นเก่งๆนะครับก็โอเคอ่ะ มันก็มีพิษสงไม่น้อยครับ แต่ถ้าปืนผมยังถือว่าน่าจะ กำลังของมันน่าจะน้อยกว่านักล่าค่าหัวเยอะมากครับ เดี๋ยวลอง นะครับ เราสามารถจะเล็งได้ครับ นี่คือปืนชั้น2นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดลองนะครับ ก็คือจะเอาอีกตัวหนึ่งยืนรอไว้ เดี๋ยวเราไป ขึ้นดาดฟ้ากันนะครับ ผมเอาอีกตัวยืนรอตรงนู้นนะครับ โดยใช้ปืนชั้น2เล็งนะครับ เห็นไหมครับกล้องเขาครับ นะครับ กี่นัดครับ กี่นัดครับ นี่คือปืนของนักล่าไอ้ของปืนวิศวกรนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ยิงหัวนะครับ เห็นไหมครับ ยิงหัวนะครับ ปืนชั้น2ไม่ตายนะครับ นะครับ กี่นัดครับ นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราเอาใหม่ครับ มาเมียงเลยเอาละแล้วผมจะโดดลงไปหาอีกตัว นี่ถ้าสมมติว่าเราวิ่งดูสังเกตครับตอนนี้ผมมี50ชิ้นส่วนนะครับอาวุธปืนผมมี50ชิ้นส่วน นี่ผมวิ่งผ่านไป ถ้าเป็นปืนที่ร่วงเราก็จะได้ทีนี้ ป้อมปืนครับเดี๋ยวผมจะวางป้อมปืนนะครับวาง ปึ๊บเห็นไหมครับ นี่มันขึ้นมาแล้วทีนี้ ป้อมปืนนะครับพอเราเดินนะครับเดินเข้าไป นะครับมันจะขึ้นมาเดินออกเห็นไหมครับ นี่ครับ ก็คือหมายถึงอะไรรู้ไหมครับก็คือให้อัปเกรดนะครับให้พัฒนาขึ้นไปอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับแต่พัฒนามันจะกินชิ้นส่วนเรานะครับ ผมจะกดพัฒนาเวลากดพัฒนาสังเกตที่มือผมนะครับ ให้สังเกตที่มือนะครับ เห็นไหมครับมันจะมีแสงเขียว เอาละคราวนี้ ผมจะขอ ยืนให้ดูครับว่าตัว ถ้าคู่ต่อสู้ของเราเข้ามาในรัศมี ประมาณเท่าไหร่ปืนนี้ถึงจะทำงานแล้วก็ยิงโดนนะครับ นี่ครับโดนแล้วไหมครับ เริ่มยิงแล้ว นี่คราวนี้พอตายแล้วเราต้องวิ่งเข้าไปเก็บชิ้นส่วนนะครับเราจะได้ชิ้นส่วนปืน ขึ้นมานะครับ ทีนี้เราอาจจะไม่ชัดนะ อ้าวมัน ขนาดเล่นโหมดอยู่แค่2คนมันก็ยังแบบเด้ง นี่ครับเดี๋ยวจะดูนะครับ แต่ว่ามันพังง่ายนะครับ ถ้าเทียบรัศมีของปืนตัวนักล่าค่าหัวแล้วผมว่ารัศมีมันต่างกันเลย ผมจะยิงหัว ไม่ตายนะครับหนึ่งนัดไม่ตายนะครับยิงหัวหนึ่งนัดไม่ตายนักล่าค่าหัวยิงหนึ่งชุดเหมือนกันครับ ว่าผมจะตายไหมตายครับเห็นไหมครับ มันต่างกันนะครับ ว่า นี่เกิดมาชิ้นส่วนได้เพิ่มแล้ว ทีนี้เดี๋ยวผมจะต้องไปเก็บอาวุธให้ได้100นะครับ ต้องไปฆ่าไอ้เจ้านักล่าค่าหัวเอ้าแล้วเสือกไปวางทำไมนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ อยู่ตั้งนานนะครับเห็นไหม มันไม่ตายไหมครับเนี่ย แล้วคุณลองคิดดู ว่ามันจะกี่นัดนะครับกว่าจะตาย แต่ว่าปืนเนี่ยเมื่อเราอัพสเกลแล้วเนี่ยมันอยู่ได้นานนะครับมันอยู่ได้นานบอกเลยว่ามันอยู่ได้นานมากถ้าไม่มีใครไปยิงมันนะครับ นี่มันยังอยู่นะครับ ดูกันใกล้ๆว่าโอ๊ยเออเอออะอูอะอูอุ้ยอุ้ยอุ้ยอีอีอืออืออือเห็นไหม ไม่มีการหนีครับยืนให้ตายครับเห็นไหมครับ โอ๊ยเออ ตายเก็บชิ้นส่วน คราวนี้ชิ้นส่วนผมเต็มร้อยแล้วนะครับคราวนี้ คำว่าชิ้นส่วนเต็มร้อยมันจะวางไม่เกี่ยว ให้ดูให้ดีนะครับผมจะวาง ตึบ ครับ พื้นที่ไม่พอละ เอา ตึบ นะครับ ตึบนะครับ ไม่ค่อยจะแหลก วางได้แค่ครั้งละประมาณ2อันนะ ดูแล้วประมาณ2อัน เดี๋ยวผมจะ มาซูมให้ดูว่าถ้าเกิดเอานักล่าเข้าหัว อีกตัววิ่งเข้ามา เวลาใกล้หมดแล้วนะ อ๋อไปทางไหนวะ ไปสิ มันแหลกอีกตัวมันแหลกครับ มันแหลก มันแหลกแล้วหมดเวลาก่อนแล้ว นี่ เห็นไหม นี่ เห็นไหมครับนี่ จะโดนยิงอย่างนี้เลยครับตึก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  นี่คือปืน ป้อมปืนนะครับอันนี้ป้อมปืน ก็เดี๋ยว ขอ จบคลิปป้อมปืนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอา เทสเฉพาะตัวปืนชั้นหนึ่งก่อนนะครับ ชั้นหนึ่งอย่างเดียวครับ ไม่รวมป้อมปืนนะครับ เอาเฉพาะปืนชั้นหนึ่งอย่างเดียวนะครับ สวัสดีครับ ขอจบคลิปก่อนครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันมาครับ